คิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องว้าวกับ performance ของแอนชิลีเพราะว่าแอบเห็นมาแล้วว่าชุดของน้องคือจึ้งมาก
เฮ้ย
เห็นไหมเหมือนที่นี่บอก
คือ แต่นี่ไม่มีไทยแลนด์อะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะปอเปียอยู่ที่เมืองเนทันยาประเทศอิสราเอลนะคะ ยังอยู่ระหว่างการกักตัวกับเหล่าบรรดาคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ เรามาเย้มาเชียร์แอนชิลีสกอตเคมิสกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนแรกเลยสไปร์วันนี้ก็คือคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแอนชิ
คิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องว้าวกับ performance ของแอนชิลี
ชุดว่ายน้ำชุดราตรีชุดประจำชาติจะกรีดรอบไหนดังที่สุด
เหม็นปลาแซลมอนไหม
นิดนึง
<laughs>
<laughs> ปกติไม่กินของสดนี่
ไม่อันนี้อันนี้เป็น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 ของสุกแล้วแซลมอนสุก
ของดิบ อ๋อ โอเค
ต้องบอกว่าเราจะต้องว้าวกับรอบชุดราตรีที่สุดจริงๆ
เพราะว่ายังไงแหบเห็นมาแล้ว
เพราะว่าแอบเห็นมาแล้วว่าชุดของน้องคือจึ้งมาก
เฮ้ย เอาแล้วไงสามคำที่บรรยายกับชุดราตรีคือ
ประทับจิต
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะสไป
<laughs>
ร์คิดว่าวันนี้จะกรี๊ดดังแค่ไหนให้กับแอนชิลี
ใครมาเร็ว
ดังสุดๆ ดังไปถึงอิรักเลยครับพี่ปอเปียะแม้ว่าเราจะอยู่ในธัญญาแต่เราต้อง
เออ
อุ้ยต้องนี่เลย
ดังเสียงดังไปถึงอิรักเลยครับ
ยูปลอม
พี่เต้เต้จาก Food for Fighter นะคะ
อันนี้ค่ะยูทูบปลอม
ค่ะ ใช่แล้ว
พี่เต้เต้ได้มาเอ่อวันรอบห้องดำไปเป็นกรรมการด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ยูทูบปลอมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่รอบตัดสินด้วย
อ๋อยังไม่เริ่มแต่เห็นหน้างานแล้วโอเคโอเคโอเค
รอบตัดสินด้วย ได้เป็นกรรมการทำไมถึงแบบว่าชอบแล้วก็ประทับใจในตัวแอนชิลีคะ
แล้วอ่ะโอเค
น้องเขาเรียลมากเนาะ แล้วก็ฉลาดมาก ๆ ค่ะ เป็น
มันที่ปิดแล้ว โอ เค
Beauty with Brain
โอเค
อืม
แท้จริงเลย
สิ่งแรกที่พี่เต้คิดในหัวในวันที่เจอน้องครั้งแรกแบบเป็นยังไงบ้างคะ
นางงามยืนโชว์เฉยๆโอเคยังไม่เริ่ม
ก็คิดว่า น้องแอนน่าจะเป็นคนสร้างปรากฏการณ์
โอเคเขายังไม่เริ่มค่ะเขามายืนมายืนอ่า
ใหม่ๆให้กับวงการการประกวดเนาะ
ตื่นเต้น
สำหรับ Miss Universe ค่ะ
อืม ทำไมพี่เต้ถึงแบบเลือกที่จะมาเชียร์ที่อิสราเอลคะ
ค่ะ แน่นอนเนาะ ก็ลุ้นมานาน แล้วก็คิดว่านี่เป็นโอกาสพิเศษ แล้วตัวเองก็ไม่ได้เดินทางมา สอง ปีแล้ว ได้ฤกษ์แล้ว ยังไงก็ต้องมา แล้วลุ้นมงสามด้วยกันค่ะ
นี่คือเสบียงอาหารของเรานะคะ
ทุกคนฝรั่งเศส
ที่ทาง Silver Voyage แล้วก็กรุ๊ปคนไทยเนี่ยเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีแบบพิซซ่า ซูชินะคะ สลัดผลไม้ต่างๆ โอ้โห International Buffet มาก
โดริโทสค่ะคุณผู้ชม
snack ด้วย เอ้ย เอาสิ
อินเดีย
ว้าย ว้าย สวย ว้าย
อะไร
ว้าย
อินเดีย
ว้าย ว้าย ว้าย
หน้าก็เกิดมา
ว้าย
เอาแล้วไง
ขอให้ลอง <laughs> Oh my god
ดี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 
Oh my god Oh my god
ก็ต้องยอมบอกแล้วบอกแล้วใช่ไหมว่านางจะเป็นคนที่เดินแล้วจิ้มลิ้ม
She started a social media campaign to
Oh my god
จะไทยแล้ว สีแดงเลิศเลิศ
Constructed beauty standards
วู้
of beauty to the world.
โอ้
Thailand.
อ่าเลิศดีสายตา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 ดี
U S A.
น้องไก่หยอง
Reporter L is a chapter leader for the National Cervical Cancer Coalition.
ที วี reporter
Piano for seven years, studying under her mother, who was a classically trained pianist. U S A.
อันนางก็ได้ของนางอยู่ แต่ว่าเขาถามว่าจะมงเลยไหมก็น่าจะยังนะ แต่นี่ว่า top top สิบอะไม่ยาก
แต่นี่จดแล้ว มาแม่สามคนไม่ให้ใคร
สี่ได้ไหม
ได้
ไนจีเรีย โปอร์โตริโก อินเดีย ไทย
สำหรับชุดว่ายน้ำนะ
ใช่
ดูเนี่ย โชว์ให้คุณผู้ชมดูได้ไหม
ได้จดเลย ดูเลย
นี่ให้อินเดีย ปารากวัย ยู เอส เอ and Thailand
กี่คนอ่ะ
สี่ <laughs> จริงๆก็จะให้สามแหละ แต่แถมสี่ก็ได้
คือถ้าเอาห้า ถ้าเอาห้าเนี่ย ตอนเนี้ยห้าให้ปารากวัยด้วย แต่ว่าถ้าเอาแค่สามอ่ะ เราชอบไนจีเรียมากเราเขาเขาเราชอบผม
อ่ะถ้าถ้าถ้าเอาห้านะ อีกคนหนึ่งที่นี่จะให้คือใครปะเปอร์โตริโก
เยอะปอร์โตปอร์โตริโกวันนี้ดีอ่ะ
เปอร์โตริโกสำหรับราชุดราตรี เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะ
อุ้ยไฮมาแล้ว อุ้ยไฮมาแล้วแม่ มาในชุดสีทอง
สีทอง
โอ้
ชุดใหม่
เห็นไหมเหมือนที่นี่บอก
คือ
อุ้ยชุดแอบเก๋แล้วแม่ ยังไม่เห็นสีทองที่เป็นผ้าแบบนี้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นเลื่อม
เราไม่ได้ปักด้วยใช่ไหม ไม่ปักเลย
นี่แม่ฟังคำบรรยายโอ้จบไปแล้ว
ยิ้ม
อ่า
อ่าลูกสาวยิ้ม
เลิศอุ้ยเมกา
ว้าย
สุราตรีอลังการมาก
ว้ายแล้วผม ก็คือยกไอ้ความฟูขึ้นไป
แม่นาง
โอ้ my god มาในลุคนางเงือก
เวียดนามดีมาก
แต่เวียดนามคือประเทศเขาไม่ให้นางงามทำศัลยกรรมเลยนะ
เวียดนามเลิศ
ให้ใครบ้าง
ที่ชอบนะคะ มีปารากวัย อาร์เจนตินา เบลเยียม ชิลี โคลัมเบีย อินเดีย ปัวโตริโก เซาท์แอฟ สเปน ไทย ยู เอส เอ เวียดนาม
อ่ะ ของนี่ โคลอมเบีย แคนาดา ชิลี ฟรานซ์ อินเดีย ปานามา ปารากวัย ปัวโตริโก ยู เอส เอ เวียดนาม
อืม
ทัวร์ลงไหม
เออเวียดเวียดนามก็ดีค่ะ เวียดนามก็ดี
แต่นี่ไม่มีไทยแลนด์อ่ะ อ่ะมีก็ได้ กันทัวร์ แต่ชุดว่ายน้ำนี่นี่นี่จดไทยแลนด์นะ
ไทยแลนด์ช่วยน้ำดี
แต่ชุดราตรีของนี่นิดนึงยังยังก่อน ยังไม่จดดีกว่า อืม
ชุดราตรีเราว่านะสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าอาจจะดูเป็นแฟชั่นไปนิดนึงถ้า
อืม
เป็นชุดนี้เนี่ยเอาไว้ใส่ในการถ่าย portrait ถ่ายแบบถ่าย photoshoot นี่ว่าชุดนี้ได้ถ่ายแฟชั่นอ่ะสวยเพราะว่าสีเวลาโดนไฟอ่ะมันมันมันเหลือบมันเหลือบสวยแต่พอถ้าชุดนี้ใช้ในการประกวดจริงๆอ่ะสำหรับเรานะเราอาจจะรู้สึกว่าแวบแรกเรารู้สึกว่าเออมัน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 ก็แอบแบบเออแอบแฟชั่นดี แต่พอดูดีๆแล้วเรารู้สึกว่าโดยรวมทั้งหมดอ่ะมันเอ่อด้วยความที่มันเป็นแบบพันพันคอด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเลยอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเอ่อชุดมันรัดรัดตัวน้องไปหน่อย
อืม
แล้วชุดมันค่อนข้างเหลือบมันก็เลยทำให้อาจจะดูแบบเห็นทรวดทรงเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของหน้าท้อง
ใช่
อ่าคือเราอ่ะชุดเนี้ยมันต้องเหมาะกับการใช้ในแบบ photoshoot จริงๆอืม
อืม
แต่เนี้ยคิดว่าทีมเขาอะน่าจะออกแบบมาเพื่อให้
เขาคิดมาดีแล้วแหละ
ออกแบบมาเพื่อให้มันดูแฟชั่นเพราะน้องมีความเป็นโมเดลไง
อืม
อืม
เนาะ ก็อย่างที่บอกก็คือคอนเซปต์ของน้องแอนชิลีอ่ะ คือเป็นนางงามยุคใหม่แบบโลกใหม่ ดังนั้นน่ะ ชุดราตรีเราก็เข้าใจนะว่านางงามแบบใหม่ ก็เลยทำชุดราตรีมาเป็นแบบใหม่ด้วยเนาะ แต่อาจจะเป็นเราหรือเปล่าที่ยังติดภาพนางงามในแบบเดิมๆเหมือนที่เราเคยดูมา
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องนานาจิตตังนะคุณผู้ชมเนาะ
อืมแต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสิ่งที่กองตั้งใจให้มันรัดมาแบบเนี้ยต้องการที่จะให้
อืม
represent ความแบบมั่นใจหรือเปล่าว่าเฮ้ยเนี่ยฉันก็ถึงแม้ว่าชุดมันจะรัดหน้าท้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ฉันมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าชุดพรางหุ่นมันก็จะไม่ใช่ real size มา เพราะว่าน้องภูมิใจที่น้องเป็นแบบนี้ ถ้าเราเอาชุดมาพรางหุ่น มันก็จะมีความย้อนแย้งถูกไหม
อืม
เออ มันคือชุดที่ represent ความ ก็ real size อ่ะชุดฉันก็เลยไม่จำเป็นต้องพราง
อืม ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
อืม ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทีมประเทศไทยทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
อย่า อ่ะ เรื่อง เรื่องกระแสคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีมาแล้วทุกปีนะคะ ก็ขอให้ final ทำเต็มที่ค่ะ
สำหรับรอบชุดประจำชาติเนี่ยเดี๋ยวเรารออัปเดตกันอีกทีนึงว่าเขาจะไลฟ์เลยไหม
ใช่
เนาะแต่เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวอันเนี้ยตัดจบไปแค่รอบ preliminary ก่อนละกัน
ครับ อืม
นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ เดี๋ยวดิฉันต้องไปดูเอ่อใน YouTube ตัวเองหน่อยว่า strike ไหมต้องลงงานลูกค้าวันพรุ่งนี้
ก็เป็นรอบชุดประจำชาติแล้วนะคะคุณผู้ชมพวกเพื่อนๆน่ะแยกแยกกันไปนอนแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว react เดี่ยวก็ได้ ว้ายโซโซเอาพลัง ปล่อยพลังมาเลย เดี๋ยวรอดูท่า pose ต้องแบบ ตีเข่าตีศอกอืมอืมยิ้ม ยิ้มโลก นางคาดเออมีปล่อยท่าไหมปล่อยท่าไหม ยังไง เออยิ้มแล้วลูกสาวเขินอ่าไหว้จ้าไหว้เอ้ยลูกสาวยิ้มยิ้มไปเลยอ้าวคุณผู้ชมก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดู preliminary อาจจะดูง่วงๆนิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อมันง่วงอ่ะ ให้พูดยังไงอ่ะ คือพยายามที่จะถ่างตาโดยการใช้ไม้จิ้มฟันมาถ่างหนังตา คือตอนนี้เวลาที่เนี่ยประมาณเที่ยงคืนครึ่ง แต่ที่ไทยเนี่ยคือตีห้าแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่อยู่เมืองไทยก็น่าจะง่วงมากกว่าปอเปียะอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และถ้าเกิดว่าอยากจะให้ปอเปียะทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ยังอยู่ที่อิสราเอลอีกหลายวันเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวที่เจรูซาเล็มก็จะทำ vlog แน่นอน แล้วก็วันต่อมาก็จะไปเมืองเอลัตเพื่อไปดู Miss Universe รอบ final นั่นเองนะคะ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยค่ะ ไม่พลาดแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย